บรรยากาศในค่ายเซ็นทรัลอุดรนะครับ 100 กว่านะครับ จะผมแค่เบิ่งจากมุมสูงนะครับพี่น้อง มายังมาเนี่ย มากินตำครับพี่น้องมื้อนี้ ตำยัง มื้อนี้มากินตำตอนนะครับพี่น้องอยู่เวียงจันทน์ กินตำตอนในเวียงจันทน์นะครับ นี่จะเป็นบูธอาหารนะครับ นี่สั้นนี่จะเป็นบูธอาหารนี่ครับ ชั้น 2บูธอาหารเวียงจันทน์ เวียงจันทน์ฟู้ดเซ็นเตอร์ ฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นโซน หนังนะครับ มีโซน โอ้บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศคึกคัก มีกิจกรรม หลายอย่างครับมื้อนี้ นี่นะครับตรงเคาน์เตอร์จุด แลกเงินนะครับ จุดแลกเงิน ใส่การ์ดนะครับ ก็สิแลกจาก กีบกะแลกอยู่ตรงนี้แหละครับ ที่อยู่เมืองไทยแหละครับ มีจุดอาหาร โอ้ ได้ไหม ได้แล้วบ่ นี่นะครับได้เรียบร้อยแล้วครับ การ์ด เอาก็จะไปซื้อ ตำตอนนะครับ ตอน บรรยากาศก็เย็นสบายครับ บรรยากาศเย็นสบาย โอเค เขาก็ กำลังเสียออก เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ เจ๊น้องทาง คิดว่า มันไม่ใช่ของเป็นนักเรียนบ่ บรรยากาศ ข้างนอกนี่ ฮ้อนเนี่ยพี่น้องออกมามันคนละโลกเลย ก็ไปปากสั้นอยู่บ่ ไปปากสั้นอยู่บ่ ไป ผู้ค้างว่าไปหาเราซื้อของกินมาท่าน ไปรอซื้ออยู่ใช่ ไปกินยัง โอ้นี่ของกินนี่มาแซ่บๆครับพี่น้อง
แหวน กูก็ลุย
ฮอทดอกทอด
เรื่องคุณแม่ ก็ถามไปเด้อ
ของดองครับของดอง เอาอหย่างบ่
เอาน้ำแน่บ่
ฮะ
เอาน้ำแน่บ่
อันนี้ก็เอา
เอา
ปั้นนึงก็
เอาอหย่างบ่ เอาปั้นบักข้าว บ่เห็ดหวาน เอาสองอันเลยอันเดียว
ปั้นบอกว่าบ่มีมีแต่ปั้นไม้รวม
เรียกบักข้าวหอม
อันนั้นปั้นเป็นจอกมันอันหน่วยอัน
เออมัน
ปั้นเป็นหน่วยว่ะ
ปั้น
ไม่ดอกไม้รวม
อ๋อเอาว่า
เอาไม้รวมก็ได้
เอาไม้ร่วม
บ่เห็ดหวาน
กินมันบ่
บ่เห็ดหวาน
กินมันบ่
บ่มันปานใดบ่หวาน
เพิ่นมีงานบ่
สามไม้บ่
เพิ่นมีงานบ่ครับมื้อแรงเนี่ย
บ่ตัวนั้นมี
ก็ตรงนี้ไหม
ตัวนี้บ่มี
อ๋อ
เป็นงานมโหฬาร
มโหฬาร
แม่นอยู่ใน
โอ้มัน
แบบอันนี้อย่างบอกอ่านหนังสือบ่ อยู่ใน
นิทรรศการหนังสือเนาะ
หลายอยู่ใน
ครับผมเข้าไปมาแล้ว เด็กน้อยนักเรียนหลาย
เต็มอยู่ใน
อ๋อบ่หวานนะครับ งานมโหฬารนะครับหรือว่า เป็นงานนิทรรศการหนังสือบ้านเฮานี่แหละ
เอ้าไปมาบ่กะลา
คือมาบ่
แก้วละเท่าไหร่ครับ
บาทค่ะ
30 บาท
15,000
เท่าไหร่ก็15,000 15,000แก้วละ30 บาทคือ15,000นะครับ
เอาเกี่ยวไปอีกบ่
ไป กิน ได้เย็นๆครับพี่น้อง ก็นี่เป็นน้ำโคกปั่นเลยน้ำโคก น้ำโคกบ่
บ่ฮู้เลยอีก
แท็กซี่
โดยแท็กซี่คุณ
แท็กซี่คุณเจ้า
แก้วละเท่าไหร่
เจ้าละ10,000
แก้วละ4,000
เลย
อ๋อโอเคเอาเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่
เอาคนนี้อันหนึ่ง
เอาเป๊ปซี่
ตามก้อนมานะ
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่วุ้นนะครับ 10,000อ้าวมันวุ้นนี่เหรอ คือเบียร์วุ้นเลย เป๊ปซี่วุ้นคือเบียร์วุ้นเลยเนาะ
เขียนลงเขียน กระต่าย
ต้องไปขายก่อนเลย โอ้เป็นเยี่ยมเลยพี่น้อง อยู่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ที่ได้ผ่านไปบ้านมากครับ แวะมาอุดหนุนน้องเขาได้ครับน้องชื่อว่าจังไหน
ฮะ
ชื่อว่าจังไหน
คือตุ๊กตา
ของตุ๊กตานะอยู่
ยับยับ
ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ถ้ามากก็อยู่ทางขวามือนะครับ ถ้าออกจากห้างก็ อยู่ซ้ายมือนะครับเนี่ย น้องเพิ่นก็ขายฮอทดอกนะฮอทดอกแล้วก็ ตีนไก่ว่าต้มตีนไก่นะครับ
ปิ้งไก่มาล่า
ไก่ยังก่อน
ปิ้งไก่ตุ๋นมาล่า
กินไก่มาล่านะครับ เดี๋ยวเลือกพี่น้อง โอ้เป็นแต่แซ่บขายยังไงครับใหญ่
จานละ30เจ้า
จานละ30นะครับ ขายฮอดเมื่อใดครับงานเนี่ย
โอ้อันวันอาทิตย์เจ้าวันที่3
วันอาทิตย์ที่3
โดย
อ๋อเดือน 12เนาะ
ดองเลย
อาทิตย์ที่3เดือน12นะครับ เป็นงานนิทรรศการนะครับได้แล้วบ่ไปก่อนครับ
ขอบใจเด้อ
โดย ไปครับ โอ้นักเรียนหลายๆครับพี่น้อง นี่ได้ครับ